เพียง 49,000 บาท ก็เป็นเจ้าของรถหล่อๆแบบนี้ได้แล้ว มาพร้อมกับของแต่งครบคัน ขับหล่อได้เลย เราพบกันที่ 11 Superbike นะครับ
Feels like just yesterday I had to figure out a simple plan to make you know that I'm around. But I'm too afraid to tell you.
สวัสดีครับ 11 Superbike นะครับ สวัสดีปีใหม่
Wonder if I'll ever get to
2566 ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ คลิปแรกของปีนะครับ เรามาพร้อมกับ Triumph Street Scrambler นะครับ 900 cc นะครับ รถเป็นปี 2017 นะครับ คันนี้มาพร้อมของแต่งครบคันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อจาก SARS นะครับ Exhaust System โช้คหลัง Öhlins เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์อย่างอื่นก็ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว LED นู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็สปอตไลท์นะครับมีมาครบหมดแล้ว คันนี้รถเจ้าของเดียวออกศูนย์กุญแจคู่มือ book service เรามีให้ครบหมดเลยนะครับ สวยกริบเช่นเคยนะครับ คันนี้ 319,000 บาทนะครับ ราคาก็คุ้มแล้วกับของแต่งนะครับ ยางก็ใหม่นะ ใหม่ทุกอย่างเลยคันนี้นะครับ อันนี้ของที่นั่งเราก็มีให้นะครับ ตรงนี้ครบหมดนะครับ 319,000 บาท ออกแล้วเริ่มต้นเพียง 49,000 บาท ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน อยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็สามารถเป็นเจ้าของ Scrambler หล่อๆแบบนี้ได้แล้วนะครับ ก็สวยจริงๆ มาพร้อมของแต่งครบคันขับขี่ท่องเที่ยวได้เลย เลขไมล์เพียงแค่ 23,000 โลเท่านั้น service เรียบร้อยแล้ว พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจอย่าลืมติดตามชมคลิปนี้นะครับ เพื่อไม่มีการเสียเวลาเดี๋ยวเราพาไปดูนะว่าคันนี้จะมีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างครับก็หลายรายการเลยแต่งทั้งคันนะครับ เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยนะครับไป สวยกิฟครับผม สวัสดีครับ 11 Superbike ครับ วันนี้พามาดูรถสวยเช่นเคยนะครับ กับ Triumph Street Scrambler นะครับ เครื่อง 900 cc ปี 2017 นะครับ คันนี้มาพร้อมของแต่งครบคันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อจาก SARS นะครับ แล้วก็โช้คหลัง Öhlins sub tank เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปจนถึงยาง Pirelli Scorpion นะครับ เรียบร้อย โซ่สเตอร์แต่งมาแล้วนะครับ โซ่ RK ดำหมดทองนะครับ สเตอร์ Super Sprocket นะครับ รวมไปถึงการ์ดกันล้มก็มีครบหมดแล้วนะครับ ไฟเลี้ยว LED หน้าหลังเรียบร้อยแล้ว กระจกไปกระจกแต่งนะครับคันนี้สวยๆ การ์ดไฟหน้าก็มาแล้วนะครับ รถหล่อมากนะครับ รวมไปถึงสปอตไลท์แล้วก็แต่นะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับคันนี้นะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับคันนี้รถสวยจริงๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ สีถังเดิมไม่มีบุบไม่มีถลอกนะครับ แล้วก็อันนี้ของเดิมเรามีให้ที่เป็นเบาะนั่งนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูหน้าจอนิดนึงนะครับ เจ้าของเดียวออกศูนย์นะครับคันนี้เลขไมล์ 23,000 โลนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ ก็สภาพสมบูรณ์นะครับทุกจุดนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาอ่ะเดี๋ยวลองมาสตาร์ทกันนิดนึงชึบ น้ำมันจะหมดนะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสตาร์ทพร้อมกันเลย โอเค สวยๆ นั่นๆเลยเสียง โอเค ก็ประมาณนี้ครับของแต่งครบคันอยู่แล้วคันนี้พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้สวยกริบเช่นเคยนะครับ ที่ 11 superbike นะครับ ครับก็จบกันไปแล้วครับกับการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับกับ 11 superbike นะครับคันนี้ Street Scrambler นะครับ Triumph Street Scrambler ปี 2017 สวยมากของแต่งครบคันยางใหม่มีท่อมีโช้คมีอุปกรณ์การตกแต่งครบคันแล้วในราคาพิเศษเพียง 319,000 บาทออกแล้วเริ่มต้นเพียง 49,000 บาทก็เป็นเจ้าของได้ทั่วประเทศแล้วนะครับเราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้ทุกคนทุกคันนะครับที่ร้านเรา 11 superbike นะครับสนใจคันนี้ติดต่อตามเบอร์โทรที่เราขึ้นไว้ได้เลยนะครับรถสวยจริงๆสมบูรณ์ทุกจุดเจ้าของเดียวออกศูนย์นะครับกุญแจคู่มือ book เรามีให้ครบหมดนะครับมีการรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับคันนี้ก็คุ้มๆอีกหนึ่งคันนะครับฝากไว้นะครับสำหรับสายที่ชอบรถสไตล์นี้นะครับแต่งซิ่งมาเรียบร้อยแล้วของแต่งคุ้มแล้วนะครับคันนี้ก็ครั้งหน้านะครับถ้าเรามีรถอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราจับมาทำรีวิวให้ดูนะครับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องไปพร้อมกับรถสวยๆคันนี้นะครับ Street Scrambler 2017 สวยกริบเช่นเคยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ กริบ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงคันนี้ครับท่อก็ลั่นๆนะครับเร้าใจแน่นอน เรา โอ้